ค่ะสำหรับใบนี้นะคะเขาก็จะเป็นรุ่นคาดอกคาดเอวนะคะ ตัวด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาจะเป็นหนังสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ เป็นลายซีสีคาราเมลนะ แล้วส่วนตัวสายของเขาก็จะเป็นผ้านะคะ เป็นสายผ้านะ นี่นะคะ เป็นสายผ้าสามารถปรับระดับได้นะ แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้นะคะอะไหล่เขาเป็นสีทองนะ ก็ ใบนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนุ่นรีวิวการใช้งาน มันได้ทั้งคาดอกนะคะ ก็คือรุ่นเนี้ยคาดอกรุ่นใหม่ๆนะคะ เขาจะคาดง่ายเนอะ คือเขาไม่ต้องอ้อมมาจากข้างบนนะคะ เนี่ยนะคะ จะคาดเอวแบบนี้ก็ได้ก็ปรับสายนะคะ หรือว่า ลูกค้าอยากคาดอกก็ได้นะคะ คาดอกก็แบบนี้ อ้อมสายมาแล้วก็ล็อกได้เลยนะคะ นุ่นว่าการใช้งานรุ่นนี้เขาแบบสะดวกดีนะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่ารุ่นนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ เขาก็อาจจะแน่นๆนิดนึงนะ นี่นะคะ ก็ใส่ได้แต่แบบลูกค้าต้องยัดนิดนึงนะคะ เขาจะติดตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่า ก็ใส่ได้ค่ะ นี่นะ จับนิดนึง ก็คือใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็ขนาดของเขา เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดก่อน ขนาดนะคะ นุ่นวัดจาก ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะ แค่นี้นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณ8นิ้วครึ่งนะ โดยประมาณ8นิ้วครึ่ง แต่บางที่เขาวัดรวมตรงนี้ด้วยนะ นุ่นก็แจ้งลูกค้าแล้วกันว่านุ่นวัดแค่ช่วงเนี้ยนะคะ ประมาณ8นิ้วครึ่งนะ ช่วงซิป แล้วก็ความสูงของเขาด้านหน้านะคะ ประมาณ5นิ้วนะคะ ประมาณ5นิ้ว แล้วก็ ความกว้างของเขาตรงนี้ ประมาณ2นิ้วนะ แล้วก็ใบเล็กๆตรงนี้เขาก็มีความกว้างนิดนึงนะคะ ประมาณ1นิ้วนะ ใบเนี้ยกว้าง1นิ้ว แล้วก็ตรงนี้กว้าง2นิ้วนะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวนุ่นเอากระเป๋าสตางค์ยาวออกก่อนนะ ข้างในช่องใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะเป็นผ้านะ เป็นผ้าสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กให้ฝั่งนี้1ช่องนะ แค่นี้นะคะสำหรับด้านหลังนะ ช่องใหญ่ ส่วนช่องเล็กของเขาตรงนี้นะคะ นี่ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แค่นี้เลยไม่มีอะไรนะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ